เก็บมะยมมาได้ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ ใช้สูตรมะยมครึ่งกิโลกรัม น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัม เกลือครึ่งช้อนชา ก่อนที่จะเอามาเชื่อมนะคะ เราต้องล้างและบุบน้ำเปรี้ยวๆของมะยมออกก่อนนะคะ หรือไม่ก็แช่ช่องฟรีซในตู้เย็น แล้วออกมาให้เขาคลายตัว แล้วก็มากดหรือบีบน้ำออกก็ได้ค่ะ แล้วก็มาแช่น้ำปูนใสประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงนะคะ ให้มันรัดตัวแล้วลูกไม่เปื่อยค่ะ อยากได้สูตรดีๆ ต้องไปช่องแม่ซีน้องมดดี้นะคะ เขาจะมีสูตรที่ดีมากเลยค่ะ แต่สูตรที่ทำอยู่นี้เป็นสูตรที่คิดขึ้นเองนะคะ